ลูกเล็กมากเราก็ไม่เอาเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่ามันจะรอดตะแกรงแล้ว เริ่มแรกแหกหมานจะได้ช้าแต่ขอให้ได้เนาะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ อ๋อเห็นจะนางทับ หวานหวานพี่น้อง มันสุกเริ่มต้น หวานมากเลย มันแบบเหมือนพุทราสามรสเลยตอนเนี้ย เปรี้ยวๆหวานๆ กินเองน้ำลายแตกเองพี่น้อง สวัสดีจ้า ออกป่าวันแรกเด้อจ้าเด้อ อันนี้สุกแล้วจ้าตรงนี้ เดี๋ยวชมกันยาวๆเด้อวันนี้พี่น้องจ้า วันนี้เรามาป่าวันแรกจ้า นี่ฝนมันตกยามเช้า ก็เลยจะมาเก็บให้ดูก่อนประมาณนี้เด้อ เดี๋ยวจะตั้งกล้องเก็บจ้ะ เดี๋ยวจะตั้งกล้องเก็บ เพราะว่าฝนมันจะตกก่อนจ้ะ รีบแล้วเด้อ แข่งกับคุณตาจ้ะ คุณตาอยู่ตรงนี้จ้ะ คุณตาบอกตักเอาที่ว่าปลายปลายยอดมันเด้อ มันจะได้สุกๆ ไม่งั้นมันจะเลือกยาก ถึงบอกว่ามาเสยเอาแต่ยอดก่อนเด้อจ้ะ ลูกดิบก็เยอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อจ้ะเด้อ เริ่มแรกแห้งหมานของปีจ้ะ ตอนเช้าฝนเชิง ฟ้าครึ้ม ก็เลยออกมาบ่ายๆ เมียฝรั่งของแท้เด้อพี่น้องเด้ออยู่แต่ในป่า นี่เราเข้าป่ากันยาวๆแล้วจ้ะ เห็นเสยอยู่นี่เสยเอาแต่ยอดยอดเขาเด้อพี่น้องเด้อ เสยเอาแต่ยอดยอดมัน มันไอ้ แรงมัน บ้านยายสนฝนแรงเด้อลูกเพิ่งถูกฝนเนี่ย ลูกกำลังจะเป่งขึ้น เดี๋ยวมาทางนี้จ้ะ ส่วนคุณตาเทได้กระป๋องนึงละ <laughs> ป่าเงียบปิดเพราะว่ามันยังไม่สุกเต็มที่ ปกติคนเต็มป่าแหละ อีกอาทิตย์หน้าเด้อ คนถึงจะเยอะตอนนี้เราก็มา เสยเอาแต่ลูกใหญ่ๆข้างบนก่อนจ้ะ เห็นตักเร็วๆอย่างกันนี่ไม่แตกเด้อ แต่ว่าตายเสยเอาเสยเอากันนะมันไม่ใช่ แตกหมดแล้วนี้ เราตักทุกปีจ้ะรู้จักตัก มือใหม่ก็ข้อมืออ่อนๆด้วยจ้ะเด้อ รูดสะเดาเอาแตกหมดจ้ะ ทำข้อมืออ่อนๆ อู้ลูกดิบก็ยังเยอะอยู่ เก็บอีกได้นานอยู่ มาก่อนก็เสยเอาลูกดำไปกินก่อน ลูกเขียวๆก็ค่อยมา เสยเอาทีหลัง เนี่ย จะประมาณนี้จ้ะ เพิ่งเดินเข้ามาจ้ะ เดี๋ยวจะแหวกตรงนี้ให้ดูเด้อ มันถึง นี่จ้ะ ประมาณนี้ ถึงบอกว่าขออนุญาตตั้งกล้องเก็บเด้อจ้ะเด้อ มือเดียวมันจะไม่ได้บางไม้จ้ะ เนี่ยให้ดูก่อนประมาณนี้จ้ะ ประมาณนี้จ้ะ คุณตาบอกน้อยๆสองคนก็ให้ได้ถังหนึ่งเด้อวันนี้ มาค่ำแล้ว ฝนมันตกไอ้ รากหลามันตกช้า ทีนี้ใบมันกำลังเพลินงามอยู่ มันก็เลย อยู่ใต้ใบจ้ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เริ่มแรกเด้อ Mä poimin nopeasti, mutta ei rikki. Mä osaan.
พี่น้องมันหวานหวาน เบอร์รี่ปีนี้หวานมาก โอ้โห อย่าให้เหลาเลย ควันเยอะมาก <laughs> กลัวมันอีตรงควันมันเยอะนี่แหละ มันเลือกยาก หลุดเฟรมมั่งก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ มัวแต่ห่วงกล้องก็จะไม่ได้ไอ้หมากไม้ไปขาย มาเด้อพี่น้องเด้อ แต่จะว่าไม่เรียก ได้เวลาหาอยู่หากินอีกแล้ว แม่ตะลุกนุ่งก็เยอะ ไม่ดกเหมือนปีที่แล้วจ้ะ เราจะโชว์หมากไม้เฉพาะความเป็นจริงเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าไง เราขายทุกวันค่ะ จะไม่มีมาตั้งเป็นสิบสิบถังเรียงระแบน อะไรอย่างกันนั่นเด้อ ว่าเราเอาวันละ 4-5 ถัง 3 ถัง 4 ถังอะไรอย่างกันนี่ตามออเดอร์จ้ะ เราไม่ได้ไปส่งพ่อค้าคนกลาง ถ้าเก็บไปก็รีบเลือก รีบคัดแบบสดๆจากป่าจ้ะ อันนี้ก็ไปคัดวันนี้ส่งวันนี้เลย นั่นแหละ ยายสนถึงว่าหน้าปกไม่มีไอ้เบอร์รี่ที่ว่ากองเต็ม โชว์พี่น้องเพราะว่า เก็บปุ๊บขายปั๊บสดๆจากป่าจ้ะ แดดแยงตา ลูกเขาเนี่ยยังไม่โตเต็มที่จ้ะ อีกอาทิตย์กว่าๆ ใครเห็นก่อนก็เอาไปก่อน มัวแต่รอมันโต เหลือแต่ก้านพี่น้อง ถ้ามันสุกแบบนี้เราก็นั่นได้ ถ้าเล็กจัดยายสนก็ร่อนทิ้งหมดก็คัดเอาแต่ลูกใหญ่ๆ เนี่ยมันไม่ใช่ว่า เหมือน บริษัทเขามาตักเขาคาดเอาเลย อุ้ยตรงนี้กองเอเล่เลยพี่น้อง ดู เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนเด้อเนี่ย ลูกใหญ่อยู่นี่ก็เหมือนกันจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยเด้อจ้ะเด้อ คลิปแรกของปี นี่จ้ะนะลูกดิบๆก็ยังมีเต็มอยู่ รากกันเปียละ เก็บผลไม้ต้นฤดูมัน ยังรูดสะเดาไม่ได้ ไปทางนู้นเด้อพี่น้องเด้อตั้งรับมาจากนู้น มันตักไม่ได้เต็มที่เด้อพี่น้องเด้อ ว่าย้ายตะกะตะกามแต่ไม่ใช่เด้อเสยเอาแต่ลูกปลายจ้ะ ลูกที่ว่าโคนต้นเอาไว้ก่อน Ottaa ihan rasvata, koska se ei vielä oikein kypsä kaikki. Pitää tietää. Sitten raaka marja ei tule. Kun poimii tähän alapuolella sitten raaka marja, pitää poimia ihan rasvasta. Tämä ei ottaa kaikki, koska alussa on vaikea. บอกเขานิดนึง ฉันสอยเอาแต่ยอดยอดเด้อ เดี๋ยวจะว่าฉัน เนี่ย ได้สวยๆ เดี๋ยวจะว่าเราตะกะตะกามเก็บโอ้โห ลูกดิบไปหมดแล้วไม่หมดจ้ะ เอาไม่ได้ Ei saa ottaa raakaa ja vielä. มันเขียวจะอุ่มสวยมาก อยู่ใต้ใบนี่ ดิบๆก็ยังมีอยู่
Minulla ei ole näin paljon.
หืม
Sulla ei ole näin paljon. Kato.
เปียนี่ เอ้ยลุงได้เยอะแล้ว คุณตาได้เยอะแล้วจ้ะ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย แกเก็บเบอร์รี่เก่งมาก ดูวิธีตักของคุณตาแกตักละมุนละไมมาก เปรติอสาคือวิน เดินก็กลัวเหยียบเด้อ มักแกวาเลนอีหันบารวัสเต เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเดินลุยป่าเขาแตกหมด ป่าแหลกหมด เดินก็ระวังอยู่จ้ะ ยิ่งถ้าเป็นป่าสนใหม่ที่เขาปลูกระวังเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปเหยียบต้นไม้เขาค่ะ ยุงกัดปาก เก็บไปก็ดูไปก่อน ถ้ามันดิบขวนมันจะติดมากากซากเลยนะพี่น้องเด้อ สองลูกนี่ เสียดาย ตรงนี้ดกอยู่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วค่อยตั้งกล้องเก็บมือเดียวมันได้ ยาก นะ ถ้าว่ามันสุกเต็มที่แป๊บเดียวก็เต็มถังอันนี้มัน สุกยังไม่เต็มที่จ้ะ เอาของแท้เด้อพี่น้องเด้อ ยายไม่ไปตัดต่อหรอกจ้ะ เอาตาม สภาพที่แท้จริง ป้าตา โอ้ยคุณตาหกล้มพี่น้อง
Kusiaismessä.
โอ้ย สักตัวก็ คุณตาไปเหยียบไอ้รังมดที่ว่าเป็นปวกใหญ่ๆน่ะจะลื่น
Kusiaiset hermosta.
ดีที่ว่ามันเป็นไอ้นั่นเป็นหญ้ามด นุ่มๆ Pertti kaatunut.
กว่าจะได้เงินเขาเด้อพี่น้องลูกหลาน ใครจะมาก็คิดให้ดี เบอร์รี่มันมีแต่ละปีแต่ละป่า ได้ค่าเครื่องบินก็ยังดี ปีนี้ไม่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้กลับไทย เก็บได้เท่าไรก็เอา เก็บไปเรื่อยๆตามแรงคนเฒ่า นั่งแล้วนี่ ยังไม่ได้พอครึ่งถังมืดสภาพพี่น้อง ถ้ามันสุกมดดีๆนี่โอ้เก็บง่าย ถ้ามันสุกดีๆน่ะ ป่านี่น่ะรถไม่มีที่จะจอดเลยเด้ กินก่อนเด้อมันหัก โอ้ยหวานแท้พี่น้องเอ้ยเบอร์รี่ปีนี้ หวานมากเลย ไอ้กลับมาเก็บอ่ะ ตรงนี้มันมีขี้สัตว์ก็ไม่เก็บเด้อเพราะว่า ก็เหมือนเราเหมือนคนเหมือนสัตว์นี่แหละเนาะ พอเขาขี้เสร็จแล้วเขาก็ต้องเยี่ยวไม่ต้องเอาไม่ต้องเสียดายเด้อ เดี๋ยวไปเจอเยี่ยวสัตว์ เนี่ยเธอเก็บมือเดียวมันเป็นอย่างกันนี่จ้ะถึงตั้งกล้องเก็บ ไกลหน่อยก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองตายายด้วยจ้ะ ที่นี่เข้าป่าทุกวันแล้ว เห็ดผึ้งกลางเดือนสิงหาเด้อมันถึงจะออกพี่น้อง อันนี้ก็ใกล้แล้วจ้ะ ใกล้จะได้เก็บเห็ดละ ป่าใหญ่ดงใหญ่แต่ว่า เดี๋ยวก็ คนเพียบรถเพียบแล้วจ้ะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเด้อพี่ๆน้องๆจ๋ายายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนกับคุณตาด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะ ในช่วงนี้เราก็จะเจอกันในป่าเบอร์รี่ไปอีกหลายวันจ้ะ แล้วค่อยเจอกันที่ดงเห็ดป่าเห็ดตอนนี้ก็ถ้าเจอเห็ดก็เก็บเห็ดไปด้วย แต่ว่าฝนมันเพิ่งลงนะคะ แล้วทีนี้เห็ดมันยังไม่ขึ้น ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองตายาย และจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆค่ะ โอเคค่ะ รักทุกคนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คุณพระรักษาค่ะ